สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเอคโค่นะครับวันนี้สิมาสอนสีซออีสานนะครับเบื้องต้นการหัดสีซออีสาน เรามีซอแล้วแม่นบ่ อันดับแรก ตั้งสายซะก่อนครับตั้งสาย คู่หาครับมันสิเป็น สายในสิเป็นเสียงลาสายนอกสิเป็นเสียงมีสิเป็นลามีลามี พอแต่เราตั้งสายได้แล้ว สิ่งที่สำคัญครับ คือคันชักครับ หัดสีคันชักกับสายนี่ให้มันดังซะก่อน บ่ให้มันเป็นมันสิคันคนหัดใหม่ๆมันสิเป็น มันสิบ่นวลมันสิบ่ม่วนเราหัดสีคันชักม่วนๆซะก่อน เฮ็ดจั่งซี้ อันดับแรกเราลากออกลากสายในนี่เสียงลานี่ลากออกไปเลย สิเป็นลากยาวๆนี่จนสุดคันชักเลย สุดคันชักแล้ว สีเข้า ไปทางในสีสายนอกก็คือดันเข้าไปดันไปทางหน้านี่ดันปึ๊บแล้วก็หูดไป บัดนี้ก็สีสายในคือเก่ามันสิเป็นวงกลมจั่งซี้แหมครับอย่างมันเราสิเฮ็ดวงกลมจั่งซี้แหมลาบัดนี้มีเราก็โยกไปทางหน้าแล้วก็มีเข้าจั่งซี้สิเป็นจั่งซี้ ดึงมาหาเราดึงเข้ามาหาเราแล้วก็ลากออกลา โยกไปทางหน้าแล้วก็มี ดึงเข้ามาหาเราลา โยกเข้าออกทางนอกมี มันสิเป็นนี่ลามีลามีเราสีให้มันดัง ให้มันบ่มีแขกแขกคอแขกคอแขกให้มันนวลให้มัน พอแต่ดังแล้วเราหัดไล่นิ้วพอแต่ดังแล้วเราสีดังสีจนว่าคล่องแล้วพอมันดัง การจับคันชักจับคือจั่งจับปากกานี่ครับ จับเราจับปากกานี่สองนิ้วจับไว้บัดนี้ก็ นี่เราก็หนีบไปจั่งซี้ แล้วแต่ถนัดครับอันนี้เพราะว่าทางอีสานนี่มันบ่มีหยังตายตัวครับ คันทางพื้นบ้านบ่มีหยังตายตัว บัดนี้เราไล่นิ้ว นิ้วชี้ เราเอาจักเสียงซะก่อนเราเอาสี่เสียงก่อนก็ได้ เราสมมุติเราได้ลาแล้วลาดึงออกบัดนี้โด โดมันสิ อยู่นี่นิ้วชี้นี่ หายับหายับหา ลาแล้วก็โด ลาลาโดโดนี่ยับหาสมมุติว่าเรายับมามันบ่แม่นโดเราก็ยับหาให้มันเป็นโด มันสิเป็นลาโด โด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  ลาโด นี่มันสิยากหม้องนี้แหละครับนี่หม้องเรา ต้องใช้ความรู้สึกการกับการอันหนึ่งเราฟังหลาย เราฟังหลายหลายเราสิจำเสียงได้ สมมุติเราได้ลา นี่โดเราหูดลงมาหาสมมุติว่ามันบ่แม่นเราหยับลงมาอีกหน่อยหนึ่งมันจั่งสิเป็นโดลาโด บัดนี้โด จำไว้ว่าโดนี่ กับซอนนี่สิอยู่หม้องเดียวกันคือพิณเลยบล็อกเดียวกันอยู่หม้องเดียวกันแค่โดนี่สีสายใน ซอนนี่สิสีสายนอก นี่มันสิเป็น ลาโด นี่นิ้วชี้นี่ลาโด เร เรนี่สิมาอีกช่องหนึ่งเราต้องรูดหาคือกันโด เร คันมันบ่แม่นเรนี่เราก็รูดหาอยู่นี่ล่ะมันสิ ใช้ความรู้สึกเอาครับ หัดทีแรกหัด ไล่ซะก่อน โด เรคันชักนี่สิอยู่จั่งซี้เลยยาวยาวอยู่สุดคันชัก ค่อยสีเข้าเบิดเบิดเบิดคันชักแล้วก็รูดเข้าคือเก่า นี่ลา โด เร บัดนี้เรฮอดเรแล้วมีบัดนี้ มีนี่ปล่อยเบิดเลยนี่คือสายนอกนี่ มี ลาโด เร มีนี่มีคือปล่อยเบิด บัดนี้ มีแล้วซอนบัดนี้ซอนกับโดนี่คืออยู่เดียวกันเลย แต่ว่าแค่สีสายนอก ลาโดเรมีซอน นี่ซอน ลา มันสิเป็น นี่ลาโดเรมีซอนลาเอาส่ำนี้ลาโดเรมีซอนลาเอาหาเสียงเหนียว ได้ส่ำนี้ไล่กลับคืน ลาซอนมีเรโดลาเอาส่ำนี้ซะก่อนเอาส่ำนี้ก่อนไล่ได้ส่ำนี้ได้คล่องแล้ว เราจั่งค่อย เอามาเติมเสียงฟาเสียงทีใส่จั่งว่ากันเอาส่ำนี้ซะก่อนอันดับแรกเราไล่จนว่าคล่องเลยนี่สีคันชักสีออกแล้วก็สีเข้ายาวยาวจนว่าสุดคันชักสีออกแล้วสีเข้าคันสิสีสายในให้ดึงเข้ามาหาเจ้าของคันสีสายนอกให้ดันออก จำส่ำนี้ เบิ่งผมสิสาธิตไล่ ลาโดเรมีซอนลามันบ่ถูกเราก็ รูดหาเสียงเอาไหมครับ ใช้จังหวะการ เอาง่ายง่ายซะว่าเราฟังหลายเราจำเสียงได้ เราก็สิรูดหาเสียงเราก็สิพ้อเสียงมันมันก็สิแม่นเอง ลาโดเรมีซอนลาลาซอนมีเเรโดลา ลาโดเรมีซอลลานี่ได้เอาส่ำนี้ พอเราได้แล้วนี่เราสิรูดไปจั่งใดก็ได้มันชินแล้ว นี่เราสิได้แล้วเราก็มาหัดพรมนิ้วจั่งซี้ ได้คือกันครับ เราหัดได้แล้วเราจั่งค่อยมาต่อลายง่ายง่ายซะก่อนครับ มื้อนี้ก็ ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ครับ หัดทีแรกก็หัดส่ำนี้ล่ะครับ ขอให้ทุกคนสู้สู้นะครับในการหัดซอ อยากเป็นไวก็ตั้งใจครับผมก็บ่เก่งดอกก็พอสอนพอบอกได้อยู่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ